สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะครับผมแม่งโคตรสวยเลยนะครับผมใครหาคันนี้อยู่นะใครหาคันนี้อยู่ลองมาดูนะครับหรือใครดูรีวิวนี้จบ อยากได้หารุ่นนี้อยู่สีนี้อยู่จองเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับสวยจริง เดิมทั้งคันนะครับสีนี้เป็นสียอดนิยมด้วยนะครับผมโอเคออกรถ0 บาทเหมือนเดิมนะครับผมผ่อน 2,800 2,900 ประมาณนี้นะ4 ปีจบเลยนะครับผมออกรถ0 บาทผ่อน 2,800 2,900 เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมคันนี้สวยจริงรถบ้านมือเดียวโคตรสวย นะโคตรสวยเดี๋ยวมีอีกสวยๆอีกหลายคันนะครับมีอีกสวยๆอีกหลายคันเดี๋ยวรอติดตามเลยนะรอติดตามเลยโอเคเราไปดูรอบคันกัน สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมคันนี้จะเป็น Kawasaki Ninja 300 KRT Kawasaki Racing Team นะครับผมรถบ้านมือเดียวออกรถ0 บาทรถคันนี้ปี 2016 นะครับจด 2016 โคตรสวยยางเต็มๆ2เส้นนะครับผมยางเต็มๆสวยมากคันนี้นะฮะไม่เยอะโอเคเรามาดูรอบคันกันนะครับผมนี่นะฮะเดิมๆจากโรงงานชิวเดิมนะครับผมของแต่งแทบไม่มีนะครับของแต่งจากโรงงานไฟหน้าสวยๆนะครับผมยางหน้าหลังเป็น S p i l a นะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับจานบงจานเบรกสวยๆนะครับผมจานบงจานเบรกสวยๆเลยผ้าเบรกยังเหลือนะครับผมชุดสีสวยๆนะชุดสีสวยๆเลยนะครับสีกันล้มจากโรงงานมาให้เรียบร้อยนะครับผมถังสวยๆนะครับผมอาจจะมีนี่ฮะเป็นการรอยถังจากอันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยติดเองนะครับประมาณนี้นะนี่ครับสติกเกอร์อะไรยังอยู่นะสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผมนี่เครื่องเป็นไงเนียนกริบนะครับเครื่องเนียนๆนะครับเนียนจริงเครื่องเนียนกริบท่อเดิมจากโรงงานนะท่อเดิมจากโรงงานที่ชุดสีสวยๆนะครับผมเบาะสวยๆนะเบาะโคตรสวยเลยนะครับผม ชุดสีก็สวยนะครับท้ายเดิมจากโรงงานนะครับท้ายเดิมจากโรงงานยางหน้าหลังลึกนะครับลึกลึกซึ้งเลยทีเดียวนะครับผมจานบงจานเบรกสวยนะครับผมสวยๆเลยนะครับจานบงจานเบรกสวยๆเลยแล้วก็ผ้าเบรกยังเหลือนะครับผมผ้าเบรกยังเหลือนะใช้งานยาวๆกันไปเลยนะครับผมสภาพประมาณนี้ฝั่งนู้นสวยมากนะสวยมากชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับโซ่สเตอร์จากโรงงานนะโซ่สเตอร์ยังเป็นของจากโรงงานอยู่เลยนะครับสเตอร์ยังใสๆนะครับใสๆโซ่ก็ยังเหลือนะยังเหลือมาฝั่งนี้เครื่องใส่กิ้งนะใส่กิ้งๆเลยนะครับผมนี่ชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆกันล้มใส่มาจากโรงงานเรียบร้อยฝั่งนี้นะครับผม นะโอเคนะครับผม นี่ นะครับไฟลิ่งชุดนี้ก็สวยๆอาจจะมีอันนี้รอยอะไรวะ รอยสีหรือเปล่าอันนี้น่าจะเอาแอลกอฮอล์เช็ดออกได้นะนิดเดียวนะ โอเคนะสวยมากนะครับผมออกรถ0 บาทกันไปเลยทีเดียวนะครับผมบางคนหน้าสวยๆเดิมทั้งคันกระจกเดิมจากโรงงานนะครับผม รอบคันประมาณนี้นะไปในช็อปจัดไปแล้วมีอีกสวยๆอีกหลายคันรอติดตามไปเลยนะใครหาอยู่รถ มอเตอร์ไซค์300 ซีซี400 ซีซี500 ซีซีที่ใครที่ยังไม่มีรถขับออกทริปหน้าหนาวหน้าหนาวมาแล้วนะครับผมโอเคนะเรามาดูระบบไฟนะครับมาคันนี้มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกจากโรงงานเลยนะครับกุญแจ2ดอกจากโรงงาน เรามาดูระบบไฟเป็นไง ระบบไฟ แม่เจ้าไมล์วิ่งมา 17,000 นะครับไมล์วิ่งมา 17,000 สภาพสวยกิ๊บนะสวยมากนะครับผมสวยมากเลยนะครับระบบไฟทำงาน 100% เรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับผม นี่ซัดทีเดียวอยู่ โอ้โหแม่เจ้าเงียบกริบ เงียบกริบเลยทีเดียวนะครับผม นั่นไงโอ้โหสวยๆใสๆระบบไฟทำงาน 100% นะครับเครื่องทำงานใส่กิ้ง นะผมเงียบกริบสวยๆ นะ Bike Nice Shop จัดไปนะใครไม่ทันหลายคันที่แล้ว ดูคลิปนี้จบจองได้เลยนะครับจองได้แล้วออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมออกรถคนเดียวได้เลยนะออกรถ0 บาทด้วยนะ โอเค สวยจริงนะคันนี้สวยจริงนะครับ Bike Nice Shop ก็สวยอย่างนี้ทุกคันเลยฮะนี่เห็นไง เห็นไงนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Kawasaki Ninja 300 KRT นะครับผม Kawasaki Racing Team ปี 2016 ออกรถ0 บาทมือหนึ่งต้องมี 200,000 นะครับมือหนึ่งต้องมี 200,000 เงินสดจัดไป 87,000 บาทแค่นั้นนะครับ 87,000 บาทแค่นั้นนะครับผมจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวออกรถ0 บาทนะครับใครสนใจคันนี้นะครับโทร 0826871231 นะ ใครสนใจคันนี้โทร 0826871231 นะครับผมจัดไปสวยขนาดนี้อดใจได้เลยครับผมโอเคนะ Bike Nice Shop ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับรอติดตามได้เลยนะฮะโอ้โหรถสวยๆจะเข้าอีกประมาณ 4-5 คัน นะ 4-5 คันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ รอบคันของคันนี้ Kawasaki Ninja 300 KRT ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจยังไงเข้ามาดูที่ร้านได้นะ เข้ามาดูที่ร้านได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมมาดูที่ร้านแล้วใจสั่นแล้วจองเลยนะครับหรือว่าดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บจองได้เลยนะครับผมกรุงเทพและปริมณฑลไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับออกรถ0 บาทคือ0 บาทจริงๆนะครับแล้วผมส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับผมฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับใครสนใจยังไงก็ลองมาดูตัวจริงได้ในที่ Bike Nice Shop ได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ